จังหวัดเชียงราย โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย ขอเชิญเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัด ในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนร่วมใจสู้ภัยโควิด ปี 2564 โดยนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ มาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป ได้แก่ ไข่ไก่เบอร์ 2 แผงละ 90 บาท น้ำตาลทรายขาวมิตรผล ถุงละ 18 บาท ข้าวหอมมะลิตราฉัตรขนาด 5 กิโลกรัม ถุงละ 127 บาท น้ำมันถั่วเหลืององุ่น ขวดละ 42 บาท น้ำมันปาล์มตราผึ้ง ขวดละ 37 บาท ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟ กระป๋องละ 10 บาท น้ำปลาทิพรส ขวดละ 20 บาท น้ำยาปรับผ้านุ่ม ถุงละ 10 บาท ซอสปรุงรสตราภูเขาทองฝาเขียว ขวดละ 29 บาท มาม่าหมูสับ ต้มยำกุ้ง แพ็ค 10 ซอง 45 บาท ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ขวดละ 40 บาท น้ำยาล้างจานไลปอนเอสชนิดเติม ถุงละ 15 บาท ผงซักฟอกโอโม่ซันชาย ถุงละ 89 บาท วันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ณ บริเวณเทศบาลตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย วันอังคารที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ณ บริเวณ อบต.ตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืม อย่าพลาด โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ร่วมใจสู้ภัยโควิด ปี 2564 มาจำหน่ายใกล้บ้านท่านแล้ว และเพื่อความปลอดภัย อย่าลืมเว้นระยะห่าง ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย ระหว่างการซื้อสินค้า ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย